ปางเสด็จ ประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกรแหนแห่ เรือกระบวนต้นแถวเลิศสิงพายทอง พระเสด็จโดยแดนชน ทรงเรือต้น
งามเฉิดฉายกิ่งแก้ว
แล้วพันนารายณ์พายอ่อนหยับ จับงามงอน
นาวา แน่น
เป็นขนาดล้วนรูปสัตว์แสนยากร
เรือริ้ว ทิวธงสลอนสา
สาครลันครั่นคลื่นฟอง เรือครุฑยุดนาคหิวลิ้วลอยมา พาพันพยอง
เสียงสูง พลพาย
กลายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา
เสียงเต็มเต็มสรมุก
มุกสีดานเทียมพิมานผ่านเมฆา
ม่านกรอง
ทองรจนา หลังคาแดง
เอาวางไว้เลยค่ะ
แย่งมังกร
สามัด
มัทชัย ไกรกาบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน
สุวรรณหงส์
ทรงผู้ห้อย งามชดช้อย
ลอยหลัง
สิน
เพียงหงส์
ทรงพรหมิน ลินลาดเลื่อน เตือนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดมห่มท้ายเยิน เดินคู่กัน
มีมีกลุ่มนี้ที่อ่านได้ถูกจังหวะแต่เสียงเบา แล้วก็มีเสียงเพี้ยนนิดนึง ใครไม่รู้ล่ะพาเพื่อนเพี้ยนเกือบแล้วนะคะ แต่โดยภาพรวมก็คือได้อยู่ทีเนี้ยตอนแรกว่าจะให้ห้าคะแนนที่มันมันสะดุดนิดนึงก็เลยให้สี่จุดห้าก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นครูก็ปัดอยู่ดีนะคะ คือให้รู้ว่า 4.5เนี่ยคือคะแนนอ่าคือถ้าได้ห้ามันก็ยังมีจุดจุดต้องปรับปรุงอยู่ แต่ทั้งนี้นั้นคือพวกปัดเป็นห้าอยู่ดีนะคะ โอเคค่ะ